ก็เดินทางมาฮอดมื้อสุดท้ายของการเฮ็ดบุญบั้งไฟ ซึ่งประกอบด้วยมื้อเซิง
สานต่อไว้ละเป็นประเพณี
สานต่อไว้เป็นประเพณี
ของได้ดีกับลูกหลานสืบต่อ
มื้อแห่ประกอบไปด้วยบั้งไฟเองามแล้วก็ขบวนฟ้อนรำที่สวยงามกลางคืนก็ฉลองด้วยคอนเสิร์ตหมอลำมื้อที่ 3 เป็นมื้อจูดนี่แห้งม่วนครับพี่น้องที่ลี่ที่ลี่อย่างเดียว แล้วก็สุดท้ายบ้านหนองฮีเฮาต้องเฮ็ดจังซี่ครับเป็นประเพณีคือ มีผ้าป่ามาถวายหลังจากมื้อจูดครับมื้อนี้พี่น้องคุ้มวัดสะโพกก็นำผ้าป่ามาทอดถวายณวัดสะโพกแล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่อกันอย่างอิ่มหนำสำราญขอขอบคุณครับผ้าป่าทางอุดรบ้านนานกหงส์เฮ็ดมาทอดทุกปีทุกปีขอขอบพระคุณพี่น้อง จากผ้าป่ากรุงเทพมหานครทุกสายนำผ้าป่ามาทอดถวายณวัดสะโพกผู้ใหญ่บ้านกำนันส่วนราชการทุกภาคส่วนจากเทศบาลและก็ที่สำคัญครับพี่น้องบ้านหนองฮีทุกท่านทุกคนครับที่มีส่วนร่วมผลักดันต่อยอดสืบสานประเพณีดีงามของเฮาขอบคุณทุกท่านครับผม